ผู้ชายตายแล้ว ผู้ชายแปลกหน้า รู้จักหรือเปล่านัดมาหรือเปล่าคะ
ดูสิรูปร่างเยอะคนบ้าพี่ไม่รู้จักหรอก
สวัสดีครับ
โอ้โห
ใช่จ้ะพี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันหรอกจ้ะดูสายโดยพวกเนี้ยไม่มีสกุลชาติพี่นะไม่คบไปเสียสกุลหรอกจ้ะ
รูปร่างดีนะ
มาอีกคนแล้ว
รูปร่างนั้นอิฐบล็อกมึงอะ
เฮ้ยเพื่อน
นี่
ใครเป็นคนร้องเพลงอ่ะ
นี่เธอทั้งสามคน
นี่ พี่ฟ้าพี่ฟ้า
ก็ไม่มีใครรู้จักเธอทั้งสามคนนี่
ใส่ชุดสีเดียวกันเลยนะ
อืม
และเข้ามาในสถานที่นี้ได้ยังไง ไม่เห็นป้ายที่เขาติดไว้หน้าบ้านหรือไงว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ไม่ได้อ่านเหรอ
ป้ายที่ติดหน้าบ้าน ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเหรอครับ
ใช่
ไอ้ยอด
ฮะ
แกอ่านป้ายข้างหน้าว่าอะไรนะเพื่อน
ศูนย์วัฒนธรรม
แหม มึงเอาซะเรื่องจริงเลยเอาในเรื่องลิเกสิ
ผ่านมา
อ่านหนังสือออกเหรอ
มันเป็นเรื่องสมมุติ
ฮะ
อ่านออกไหมเนี่ย
อ่านออกผมอ่านภาษาอังกฤษด้วยครับ
ว่ายังไง
อะไร ผ่านมาโพไซดอนตัวเบลเลอร์
แหมจุดสนใจมึงนะ
ชอบเนี่ย
บ้านหลังที่สองของมัน
สอบนิสัยเลยว่าเป็นคนยังไงเมื่อ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณใจเย็นๆก่อนครับ ความจริงแล้วนะสถานที่ตรงนี้มันจะเป็นของใครมันไม่สำคัญหรอกครับคุณ ที่สำคัญเลยนะคือคนเราเจอกันมันก็ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้างสิ
แน่
ถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครนะ รับรองได้เลยว่าคุณเนี่ย จะต้อง หนาวจนลืมร้อนแน่ๆเลย
โอ้โห หนาวแค่นี้ก็ร้อนจะตายอยู่แล้ว
ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ต้องหนาวจริงๆนะ คุณยังไม่รู้ไงว่าผมเป็นใคร
แล้วบอกให้หนาวสิอยากหนาวแย่แล้ว
ไม่เห็นอยากจะรู้เลย
แนะนำตัวเลย ให้เขาหนาวเลย
คนสุภาพสตรีทั้งสาม ผมบุรุษทั้งสามคนนี้
ทำไม
เป็นเด็กอารามครับ
ตายแล้ว
อุ้ยเด็กอารามโอ้ยอุ้ยตายแล้วขอโทษทีนะคะที่ว่าพวกคนเนี้ยไม่มีสกุลชาติมาจากอารามไหนคะ
เป็นเด็กอาราม
วัดวาอารามครับ
ปะโถกูก็นึกว่ารามไหนที่แท้อารามเด็กวัดโถเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
จริงจังไปเปล่าเนี่ย
นี่เด็กอารามเหรอ
เดี๋ยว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 
ครับ
โอ้โห
กราบขอบคุณนะคะรางวัลน้ำใจมอบกับพระเอกสอนราม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหม นี่ผมเป็นเด็กวัดก็มีคนรักผมกันนะคุณ
เฮ้ยลิเกบ้านนอกรับรางวัลด้วย
โอ้โห ขอบคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนี้ลิเกบ้านนอกมึงสองคู่นี่สลัมเลยนะเนี่ย
ไม่
แบงค์
สองกู
ผมลิเกลูกทุ่ง
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ถึงผมจะเป็นเด็กวัด แต่ถ้าผมบอกชื่อคุณแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่เชื่อว่าผมเป็นเด็กวัดก็ได้
ใครอยากจะรู้
เพราะ ชื่อผมเนี่ยเพราะเหมือนคนในเมืองเลยนะคุณ
ไม่เห็นอยากจะรู้เลย
ผมจะบอกให้คุณรู้แล้วกัน ผมเองนะมีชื่อว่าสนธยาครับเห็นไหม ชื่อสนธยาแต่ที่เขารู้จักกันเขาจะเรียกผมว่า น้องแบงค์สอนรามครับ
อ๋อ
รู้จักไหม ชื่อไม่คุ้นเลยนะ
พอดี แม่มีคนเขาเรียนลิเกบ้านนอก
ถ้ามันไม่รู้จักมันว่าเราลิเกบ้านนอกหัวหน้าไล่แม่งออกให้หมดเลย
เป็นไงล่ะ ไม่คุ้นว่ะ ไหลออกแล้วก็จะไปอยู่ไหนล่ะกูเกาะกินอยู่เนี่ย
แหม
ไม่ออกหรอก
จำได้หรือยังครับผมชื่อสนธยานะครับ
ชื่อไม่เห็นจะเพาะอะไรไม่เห็นหน้าจำเลย
ผมก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าอยู่ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกเจ้ายืดเจ้ายืดกันแต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักทั่วแผ่นดินประเทศไทยเนี่ย
โอ้โห
เขาจะเรียกผมว่า คุณยงยุทธครับ
ยงยุน
เล่นหนังเล่นหนัง
ชื่อไม่เหมาะกับหน้าตา
พระเอกช่องสามเลยนะเนี่ย
เรื่องอะไร
แค้นเสน่หาสุดแค้นแสนรัก
เอาสำหรับเจ้าของรถปิกอัพครับกคนะครับสามศูนย์ห้าหกทะเบียนอ่างทองจอดปิดทางเข้าทางออกครับช่วยขยับด้วยครับ
ผมนี่ครับ ผมเนี่ยแหละ
ฮะ
อะไร
เจ้าของรถปิกอัพ
กคนะครับสามศูนย์ห้าหกนะครับ
ไม่ใช่
อ่ะ
ไปไปอย่าขยับรถด้วยแล้วก็เดี๋ยว
อันนี้เขาเล่นหนังอะไรช่องสาม
ช่องสามแล้วผมก็ผมชื่อยอดครับถ้าวัดอยู่วัดอะแต่ถ้าเกิดคุณเคยดูทางช่องช่องนนทรีหัวปลาหม้อไฟแล้วก็
ไม่ใช่ละ
คุณอาจจะเคยเห็นผมบ้าง
ช่องอะไรอ่ะ
ช่อง
มึงเอามาเป็นช่องได้อีกเนาะ
ช่องเคเบิลนะ
ครับผม ใช่ผมเล่นอยู่ผมเล่นหนังเรื่องไฟสมสวง
ไฟสวง
เป็นพระเอกเหรอเป็นตัวอะไรวะ
ฟืน
เออถ้าขาดมึงนี่เล่นไม่ได้เลยนะเนี่ยมึงสำคัญ
โอ้โห
ไม่ใช่ครับพระเอกเรื่องนี้ชื่อเฟิร์น
นะเนี่ย
เปล่าครับกูเป็นตัวฟืนน่ะ
นี่ตัวสำคัญนะเนี่ย
บอกให้อายเขา เป็นไงครับคุณจำได้หรือยังผมชื่อสนธยาแล้วคุณล่ะคุณชื่ออะไร
นี่ ในเมื่อคุณสามคนแนะนำตัวเสร็จแล้ว
ครับ
ฉันจะขอแนะนำตัวบ้างนะคะ
เอามั่งเอามั่ง
มีชื่อด้วยเหรอครับ
มีสิฉันคนนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ฉันมีชื่อว่าดวงใจ แต่ที่คนเขารู้จักกันเนี่ยเขาเรียกกันว่าดวงจรัสบุตรจำรูนหยัก รู้จักไหม
คุ้นๆเหมือนกันครับ
อืมจำไว้ แนะนำตัวสิ
น้องสาวมีชื่อว่าดวงใจใช่ไหมคะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ตั้งชื่อให้เหมือนกัน
อันนี้คุณเป็นแม่ใช่ไหมครับเนี่ย
หนูเองมีชื่อว่าดวงจูค่ะ
ชื่อสั้น
อันนี้คุณอาจจะไม่คุ้นหูใช่ไหมคะ
ไม่คุ้น
อ่ามันยังมีอีกชื่อหนึ่งที่คุ้นหูเออคุณรู้จักอ่ะน้องจ๊ะอาสยามไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักใช่ไหมคะดิฉันเบียดกันมาเลยค่ะเบียดกับจ๊ะมาเลยค่ะ
ชื่อ
เพย่าอาสยาม เป็นไงข้างล่างชอบอ้า
ยังไม่ครบเลย